แคนได้หยังกินมื้อเนี่ย
ผัดกะเพราค่ะ
ใจดูสิคะโอ้ <coughs> โอ้โหแสบพี่น้องแสบได้ เลือด หมูสับคือหมูสับอี
กะเพราหมูสับค่ะ กระจามนิดนึงนะคะ
กินแห้ง รับรองว่าแสบแสบก็จังคนเห็ดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องอ้ายที่สุด
นัวจ้า อันนี้
อันนี้ยังนี่
น้ำล้างครกค่ะพี่น้องค่ะ
เทลงไป
ค่ะ ครัวเราอาจจะรกๆน้อยนึงนะคะขออนุญาตเร่งแก๊สกันค่ะ
เฮ้ยไฟแรง คนผัดต้องไฟแห้งเดียว
นี่
สิมาเล่นเล่นบดได้นะคะ หมูสับ
กะเพราหมูสับ
หมูสับจากโลค่ะเนี่ย
ประมาณ 3-4 ขีดประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีทอดกุนเชียงกับไข่ทอดไข่เสร็จแล้วนะคะ
ใส่ขอเบิ้งอาหารสักหน่อยหน่อย
อยู่อันนั้นเป็นทอดกุนเชียงกับทอดไข่
ตรง ฝาชีกับสิบดีอีกหน่อยอ่ะเปิดนิดนึงพี่น้อง
นะคะ
นี่ กุนเชียงครับไข่เจียว
แล้วก็มื้ออื่นก็จะมีแกงหน่อไม้พรุ่งนี้ทอดเผือกหวานหน่อไม้ต้ม
เอ้ ยบ้านๆแบบบ้านๆนะพี่น้องโอ้ ปิดฝาชี ปิดสักหน่อยก่อน หมูยังบ่สุกเป็นปะคะ
ยังค่ะพี่น้องค่ะ
ได้
พี่น้องก็จะว่าอุ๊ยอันกระทะขึ้นหน่อยแท้อันนี้ก็ง่ายปวดค่ะ
อันนี้ก็ง่ายเฮีย
มีใหญ่มีเล็ก
ไก่สุกไปเนาะ
ได้แล้วค่ะเหลือปรุงรสนะคะ
ปรุงรสตั้งน้อย
ปรุงรสนะคะ
ซอสหอยนางรมค่ะ
ซอสหอยค่ะ
เทลงไปจวดจวด
อันนี้ผง
ผงชูรสค่ะ
เวลซ่าค่ะ
แล้วก็ รสดี
รสดีน้อยนึงนะคะ
พอได้กินหอม
พอได้กินนะคะแล้วก็ ตัดหวานน้อยนึงอันนี้น้ำตาลนะคะน้ำตาลทราย
น้ำตา ลทรายขาว
ตัดหวานน้อยนึง
นี่
ลงขอบกระทะค่ะซอสแม็กกี้แค่นี้ค่ะ
ซอสแม็กกี้บ่ เออ แล้วก็จวดคนให้ละลาย
คนให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะ
จะได้ทั่วถึงกันและกัน
มันงวดเนาะจักน้อยจังใส่ผักค่ะพี่น้องค่ะ ให้น้ำมันงวดหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันงวดกัน
เบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งแบบชัดๆ นี่ เป็นไงคะรสชาติ
เลิศ
โอลาเค นี่
อร่อยมาก เด็ดค่ะ ทีนี้เราก็รอให้น้ำมันงวดสักหน้อย